สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marty Hong Channel นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ สมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่าด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันจริงๆเลยนะ รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ มีกำลังใจขึ้นเยอะเลย แล้วก็อยากจะทำอะไรนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนนะ ช่วยให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยเช่นกันนะคะ ก็วันนี้นะหงจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อที่ว่าใครจะเข้ามาเป็นสายเปย์ของคุณเร็วๆนี้นะคะ ก็คำว่าสายเปย์ในที่นี้อย่าไปคิดมากนะคะ มันหมายถึงว่าใครที่จะเข้ามาดูแล support มาดูแล take care เรานะคะ ที่เป็นคนที่เข้ามาแล้วแบบรักเรานะคะ อยากจะเข้ามาดูแล อยากจะเข้ามา take care ให้ความอบอุ่นนะ อย่าไปคิดมากนะคะ หงใช้คำว่าสายเปย์เพราะว่าเห็นวัยรุ่นเขาชอบใช้กันนะ ก็ลองใช้ดูนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าไปซีเรียสนะคะ เป็นการดูแบบ general readings นะ แล้วก็มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะ บางครั้งพลังงานมันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็อยากให้เพื่อนๆรับเอาแต่พลังงานดีๆไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้นี่นะคะอ่าวันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันสามกองเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เปลี่ยนไพ่แล้วนะคะ หน้าไพ่กองที่หนึ่งจะเป็นอันนี้นะคะ กองที่สองจะเป็นอันนี้นะคะ สีน้ำเงินมีลายดอกไม้นะคะ กองที่สามจะเป็นหลังไพ่อันนี้นะคะ อันนี้เป็นเด็กแรกๆที่หงมีเลยตั้งแต่เปิดช่องนะคะ ก็วนเวียนมาใช้นะคะ มีสามเด็กนะคะ เพื่อนๆทำสมาธินะคะ สักสามวินาทีนะคะ สามวินาที หรือว่าใครที่ต้องการเวลามากกว่านั้นก็สามารถพอสวิดีโอเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเริ่มเริ่มเล่น เริ่มเล่นกันนะ เดี๋ยวหงให้สามวินาทีนะคะ แล้วเราจะเริ่มจากกองที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะโอเคนะคะ เราจะเริ่มจากกองแรกก่อนนะคะ ใครจะเข้ามาเป็นสายเปย์ของคุณเร็วๆนี้นะคะ ถ้าคนที่เข้ามาแล้วไม่ไม่ไม่มาดูแล take care เราก็ไม่นับเนอะเออนะคะ เราจะมาดูว่าลักษณะของคนคนนั้นเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาเข้ามาหรือยังเป็นคนใหม่หรือคนเก่าหรือนะคะ หรือเป็นคนใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะมาดูกันนะ โอเคนะคะ อ่ามาดูเริ่มกองนี้เลยนะคะ ดูสิอืมดูนะคะ ใครนะคะจะเข้ามาเป็นสายเปย์นะคะ ของคุณเร็วๆนี้นะ ใครจะเข้ามาเป็นสายเปย์ของคุณ ใครจะเข้ามาเปย์สาย เอ้ย ใครจะ ใครจะเข้ามาเป็นสายเปย์ของคุณเร็วๆนี้นะคะ มาดูกันนะ มีไพ่อะไรบ้างนะคะ มี Seven of Pentacles นะคะ Seven of Pentacles มี Judgment นะคะ แล้วก็มี Knight of Cups นะ The Sun นะคะ The Sun มาแล้วนะคะ ว้าว ใครกันนะ มาดูซิว่า เขาคนนั้นเป็นใครนะคะ Queen of Pentacles นะคะ หงขออีกห้าใบนะ เปิดไปเลยนะคะ หงชอบเปิดหมดก่อนแล้วค่อยดูทีเดียว The Magician นะคะ Magician The Moon นะคะ The Moon อ่า Three of Cups สามถ้วย Nine of Swords แล้วก็ Ten of Wands นะคะ Ten of Wands หรือสิบคทานะคะ อ่า มาดูซินะคะว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะ คนคนนี้นะคะ ถ้ามองจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย หงมองว่าน่าจะเป็นคนที่คนใหม่นะ เป็นคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ไม่ใช่คนเก่าของคุณนะ ไม่ใช่คนที่คุณเคยคบมาก่อนนะคะ เป็นคนใหม่เลย เป็นคนใหม่เลย แล้วก็ แต่ว่าใหม่ในที่นี้นะคะ อาจจะไม่ได้ใหม่มาจาก คือของ คือมันมี Judgment แล้วก็ Nine of Cups อะ เป็นคนใหม่ที่มาเจอคุณชาตินี้นะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณตามคุณมานะคะ เหมือนกับเขาขี่ม้าไล่กวดคุณมาจนชาตินี้เนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันมี Judgment นะคะ เขาอาจจะเป็นคนใหม่ของคุณนะคะ ในชีวิตนี้ก็ได้นะ แต่ว่าไม่ใช่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ คือตามมาจากชาติอื่นนะ คือมันมีเส้นใยบางๆ หรือว่ามีอะไรที่เชื่อมคุณอยู่ระหว่างมิติ ระหว่างภพนะคะ อ่า นะคะ ไพ่ Judgment ตรงนี้เนี่ย เหมือนกับเร็วๆนี้เขาคุณกับเขากำลังจะเจอกันนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาเป็นคนที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา เป็นคนที่เคยผ่านเหตุการณ์นะ เคยมีประสบการณ์ความรักที่มันไม่ดี หรือว่า แบกรับ หรือว่าโดนทิ้งมานะคะ หรืออาจจะมีความรู้สึกไม่ดีกับความรักนะคะ โดนคนทำให้เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ ไพ่ The Moon แล้วก็ Ten of Wands ตรงเนี้ย คือเวลามีความรักที่ไรคนคนนี้เขาก็จะมีแต่ความทุกข์นะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่ามองอาจจะมองโลกในแง่ร้ายนะ แต่ด้วยความที่คุณสองคนน่ะ อาจจะเป็น เนื้อคู่กันนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีสายใยมีสื่อถึงกันได้อะคือคนคนนี้นะ คุณจะเจอทางออนไลน์นะคะ มันมี The Magician นะคะ คุณจะเจอเขาทางออนไลน์ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาก็แชทไปทั่วนะ เขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะคะ แต่เวลาที่เขามาเจอคุณน่ะ เขาจะปิ๊งคุณทันทีเลยนะ เพราะว่าช่วงชีวิตที่เขาผ่านมานะคะ เขาใช้ชีวิตโสดนะ เขาใช้ชีวิตโสด แล้วก็เหมือนกับว่ามีโลกส่วนตัวสูงนะ เขาเป็นคนมีฐานะนะคะ เนี่ยเป็นคนมีฐานะนะ แล้วเขาก็กำลังมองหาใครคนใดคนหนึ่ง เพราะว่าเขาก็เหงาเหมือนกันนะคะ เขาอยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้วนะ คนคนนี้เนี่ยเป็น Queen of Pentacles ก็คือเหมือนกับ เหมือนกับใช้ชีวิตคนเดียวอ่ะ มีกิจกรรมก็ทำคนเดียว เพราะว่าเป็นคนมีเงินไง อยู่แล้วก็มีอะไร มีเงินก็ทำอะไรก็ได้ แล้วก็วันๆก็อาจจะเล่นแชท อาจจะขี้เหงานะคะ เป็น The Moon นะ ขี้เหงาหน่อยก็แชทออนไลน์นะคะ เล่น เล่น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเล่น อ่า พวกอะไรอะ แอปพลิเคชันที่มันเป็นเดทหาคู่อะไรเงี้ย ก็คุยเล่นๆ ไม่ได้คิดอะไรนะคะ เขาก็คุยไปเยอะนะ แต่เพียงแต่ว่าเวลาที่เขามาเจอคุณอะนะ เขาจะปิ๊งเลยนะคะ เนี่ยมี Judgment The Sun นะ The Magician นะคะ Knight of Cups เนี่ย เขาจะจีบคุณเลย เขาจะรุกคุณอะนะ เขาจะส่งข้อความคุยหาคุณอะนะคะ แล้วคุณจะรู้เองนะว่าคนคนนี้ใช่ไหม เพราะว่าเขาจะคุยกับคุณเยอะกว่าคนอื่นๆ แล้วก็ดูเหมือนจะจริงจังอยากมาหาด้วยนะ มีการคุยกันว่าเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าโควิดหรือว่าอะไรมันสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วเนี่ย เขาอยากจะชวนคุณไปกินไปดื่มนะ ไปเที่ยวกันไหม ไปกินไปดื่ม ไปกินอาหารกัน หรือว่ามาเจอกันนะคะ เนี่ยมันมีไพ่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ ไพ่ Three of Cups นะคะ ไพ่ Three of Cups กับ The Sun นะ เขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยวนะคะ อยากจะคุณชวนคุณไปแบบสังสรรค์หรือว่ามาเจอกันน่ะนะ คืออยากมาคุยอยากเจอตัวเป็นๆนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาแบบปิ๊งคุณมากๆเลยนะ คือแบบเตะตาเขามากเลย The Sun นะ แบบแสบตาเลยคนคนนี้นะ เออ เห็นแล้วแบบปิ๊งมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีเป็นคนขี้ระแวงหน่อยเท่านั้นเองนะ อืม คุณเองบางครั้งอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่แบบตกลงจะเอายังไงเนี่ย บางครั้งก็เกิดอาการกลัวขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย เป็นคนวิตกกังวล เพราะว่าอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่มันแบบแย่ๆมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะสำหรับคนคนนี้นะคะ เป็นคนใหม่นะ ถ้าถามว่าเป็นคนเก่าหรือเปล่าที่เข้ามาไม่ใช่นะคะ เป็นคนใหม่เลยที่อาจจะเจอกันทางออนไลน์ แล้วก็เขาอาจจะดูเหมือนคนเจ้าชู้คุยหลายคน แต่ว่าเวลาที่เขาเจอคุณเนี่ย เขาชอบคุณมากๆ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าคุณมีเซนส์ถึงกัน เขาจะชวนอยากชวนคุณกินดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าคุยกันในที่เดียวกันนะคะ ถ้าต่างประเทศก็ว่ากัน หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันก็ได้นะ เป็นคนชาติเดียวกันก็ได้ต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมี The Sun นะ เขาจะชวนคุณแบบออกมาแฮงเอาท์กันไหมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณก็อาจจะลองเปิดใจคุยก็ได้นะคะ เราก็ดูเอา ถ้าไม่งั้นเราก็เหมือนกับมีเพื่อนอีกคนนึงเท่านั้นเอง แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าเราก็ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าใช่ไหม ก็ต้องนะคะ ใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะคะ อืม เพราะว่าบางครั้งเนี่ย อย่าเอาหน้าไพ่ไปตัดสินอะไร ก็ใช้แค่เป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวดูซิว่าในนี้มันมีลัคนาราศีอะไรที่หงเห็นนะ มันจะมีนะคะ มีราศีมีนนะ ที่เห็นตอนนี้ก็คือมีราศีมีนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหงขอ อ่ะ ขอเปิดไพ่ดูซิว่ามีราศีอะไรอีก เป็นราศีมีนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ราศีมีนที่เกิดวันอาทิตย์ตอนนี้นะ ขออีกสองราศี เป็นราศีมีนที่เกิดวันอาทิตย์ ราศีพิจิกนะคะ ราศีกุมนะคะ เนี่ย อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ ที่เคยมีประสบการณ์มาก่อน แล้วก็เขาชอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็น The Star The Sun The Star เลย แล้วก็เนี่ยดูสิ Lover จะตกหลุมรักด้วยนะคะ มีราศีมีนนะคะ มีน มิถุน กุม แล้วก็พิจิกนะคะ ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ สายเปย์ของคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันกองต่อไปนะจ๊ะ ไปดูซิว่าคนที่เลือกกองต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ นี่เป็นกองแรกนะ กองต่อไปกองอันนี้ อันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องวางไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลืม อ่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ใครจะเข้ามาเป็นสายเปย์ของคุณเร็วๆนี้นะ เป็นคนใหม่หรือคนเก่า เคยเจอกันไหมนะคะ จะเจอกันที่ไหนนะคะ มาดูซิ แล้วเขาเป็นคนยังไงนะคะ เอาร่วงมาแล้ว มาดูซินะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ มาดูกันนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครนะ มี Five of Pentacles นะคะ Ten of Cups สิบถ้วยนะคะ ไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขา Four of Cups นะคะ Queen of Swords อืม แปดดาบนะคะ คนคนนี้นี่สุดยอดเลยนะ ผ่านอะไรโชคโชนจริงๆนะคะ มาดูอีกห้าใบก่อนนะ ขออีกห้าใบนะจ๊ะ มี Six of Swords นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ว้าว Ace of Cups นะคะ อืม อืม Three of Swords นะคะ สามดาบนะ แล้วก็ไพ่ The World นะคะ อ่า คนคนนี้นะ ดูก่อนซิว่าเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะ หงมองว่าเป็นคนใหม่เหมือนกันนะคะ คนเนี้ยที่จะเข้ามาเป็นสายเปย์ให้คุณนะ มองว่าเป็นคนใหม่นะคะ ไม่ใช่คนเก่านะ เป็นคนใหม่ที่คุณจะเจอนะคะ เจอยังไงนะ เจอจากการที่คุณเองนะคะ อาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือนะคะ มันมีไพ่ Queen of Swords ตรงนี้ แล้วมีไพ่ Five of Pentacles ไม่ว่าอาจจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องเงินนะ เป็นแบบขอความช่วยเหลือ หรือว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกร เป็นคนเป็นช่างก็ได้นะคะ เป็นคนที่สายงานที่คุณต้องอาจจะไปช่วยไปขอความช่วยเหลือเขา เป็นคนที่ลักษณะแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบมีความรู้นะ เป็นผู้หญิงเก่งนะคะ เอ่อ อาจจะสามารถช่วยคุณในด้านไหนที่คุณเขาเรียกว่าอะไร ขาดตรงนั้นน่ะนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คนที่จะเข้าไปก็อาจจะเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นทหารตำรวจเป็นคนในเครื่องแบบ ก็อาจจะเป็นผู้หญิงได้เช่นกันนะคะ คือมันจะมีการแบบขอความช่วยเหลือกันนะ มีความช่วยขอความช่วยเหลือตอนแรกที่คุณเจอเขาเนี่ย คนคนนี้เขาอาจจะดูหยิ่งนะ ดูแบบ อืม ฉันเนี่ยเลิศมากอะไรแบบเนี้ย ดูแล้วแบบ แบบไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขา เขาอยู่กับการแก้ปัญหาให้คนตลอดอะนะ จนเขาชาชินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบอะไรนะ คือเหมือนกับว่าเนี่ยเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องแบบ มีปัญหาตลอดนะคะ ต้องช่วยเหลือคนตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเข้ามามีปัญหาเรื่องความรัก ปัญหาเรื่องหนี้สิน ปัญหาเรื่องอะไรต่ออะไรนะคะ คือปัญหาตรงนี้สามารถเป็นปัญหาอะไรก็ได้นะ คือเหมือนเขาเป็นคนที่ คนให้ความเคารพนับถือ อาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้นะคะ ถ้าเจ้านายคุณก็ต้องเคยเจอแล้วสิ ต้องเป็นคนนอกนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่นอกบริษัท หรือคนที่เจอที่แบบ เราไม่รู้จักมาก่อนแล้วเขาแนะนำไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วให้ไปติดต่อคนนี้สิติดต่อคนนั้นสิเขาจะช่วยเหลือแรกๆคุณอาจจะไม่ค่อยชอบเขานะคะเออแต่พอไปไปเนี่ยคนคนนี้เขามีอ่าพอคบกันแล้วพอคุยแล้วพอคุณได้คุยหรือได้รับความช่วยเหลือนะหรือว่ามีการแบบพึ่งพากันแล้วอ่ะมันจะเกิดเป็นความรักนะคะมันจะชอบกันเนี่ยมันจะเริ่มมีความรู้สึกว่าเออคนคนนี้เขาก็ดีนะเขาจริงๆแล้วภายนอกเขาอาจจะดูดุภายนอกเขาอาจจะดูแบบหยิ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือคนนะคะแล้วก็เป็นคนใจดีนะคะเป็นคนมีมิตรไมตรีคนก็เข้าหาเขาเยอะนะคะสิบถ้วยตรงนี้เนี่ยคือเขาก็มีคนที่ชอบเขารักเขาเพราะว่าเขาเป็นคนดีนะถึงแม้ว่าหน้าตารูปร่างหน้าตาอะไรจะดูแบบไม่รับแขกก็ตามนะคะแต่ว่าพอเข้าไปได้คบไปได้คุยแล้วเนี่ยนะคุณจะได้สานสัมพันธ์จนถึงขั้นแบบแต่งงานเลยนะคะนะคนคนนี้นะแล้วเขาก็จะเป็นสายเปย์ให้คุณเพราะด้วยความที่เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นแม่ยกเป็นสายเปย์ก็ได้นะเพราะว่าเป็นด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งเป็นผู้ชายเก่งเป็นผู้หญิงเก่งอ่ะเขาอาจจะเก่งกว่าคุณในด้านใดด้านหนึ่งก็ได้เขาถึงสามารถช่วยคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้นะ จะเจอแล้วก็ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างต่างจังหวัดนะไม่ใช่คนที่แบบอยู่ในพื้นเพเดียวกับคุณนะคะบางคนอาจจะมาจากต่างประเทศก็ได้นะคะแต่ว่าก็มาจากต่างจังหวัดได้เช่นกันเนี่ยมีการ อ่าเขาเรียกว่าย้ายถิ่นฐานที่อยู่มานะคะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ใช่ไม่ใช่พื้นที่เกิดหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ้านเกิดของเขานะคะเป็นคนต่างจังหวัดก็ได้แต่เป็นคนที่แบบ ใจดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนนะคะนะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองนี้นะคะคนที่คุณจะเจอเนี่ยเป็นคนที่เขาอาจจะต้องมาช่วยคุณในด้านใดด้านหนึ่งนะคุณต้องไปขอความช่วยเหลือเขาอาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นผู้ชายนะคะแรกๆอาจจะดูเข้ากันไม่ได้หรือว่าดูหยิ่งดูเชิดอะไรแบบนี้แต่ว่าพอได้คุยแล้วใจคุณก็จะเปิดออกนะคะเขาเป็นคนที่คนเข้าหาเขาเยอะไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะคะเขาใจดีมากๆนะคนคนนี้นะคะทีนี้ไปดูซิว่าคนคนนี้เนี่ยเขา มี มีลักษณะ ราศีอะไรนะหงเห็นมีพลังงานของวันเสาร์นะคะ แต่ว่าไม่เห็นราศีมางั้นมาเปิดราศีดูซิ พลังงานของวันเสาร์นะคะ พลังงานของวันเสาร์ The World นะคะ มี The Chariot นะคะราศีกรกฎนะคะ อ่ะอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้เป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะเป็นคนที่ดูแล้วสามารถช่วยเหลือคุณได้เป็น The Strength เป็นคนแข็งเห็นไหมคะทั้ง The Chariot The Strength เลยนะเออเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงเป็นถ้าเกิดเข้าหาผู้หญิงก็คนนั้นเขาจะเป็นผู้หญิงเก่งนะคะเป็นคนที่มีอำนาจเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงนะคะสามารถช่วยคุณได้ แล้วก็ราศีกันเป็นผู้รู้เห็นไหมคะ ไพ่ออกมาค่อนข้าง relate กันมากเลยนะ เนี่ยสามารถให้คำปรึกษาคุณได้นะ The Hermit ราศีกันนะคะ ราศีกัน ราศีสิงห์ ราศีกรกฎที่เกิดวันเสาร์นะคะ สามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณได้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันกองต่อไปนะคะ ไปดูซิกองต่อไป อ่ามาดูอันนี้กองที่สองนะคะ กองสุดท้าย กองสุดท้ายอยู่ตรงไหน อ่ากองนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ อ่ากองนี้นะคะ อ่ามาดูซิว่าใครนะคะจะเข้ามาเป็นสายเปย์ของคุณเร็วๆนี้นะ มาดูซินะคะว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครสายเปย์ของคุณนะคะ มาขอเปิดไพ่ก่อนนะคะสิบใบ เป็น Knight of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles มีไพ่อันนี้อะไรอะ Justice นะคะ อ่า เป็นไพ่ Justice นะ มี Knight of Pentacles เห็นไหม มีกระตังนะคะ มีฐานะโอเคอยู่ แล้วก็ไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World แล้วก็ไพ่สามเหรียญนะคะ สามเหรียญ แล้วก็ไพ่เก้าคทานะคะ เก้าคทา เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วย เห็นไหมเอ่ย หกเรื่องตรงนี้นะ แล้วก็หกดาบเหมือนกันนะคะ หกดาบนะ Knight of Swords อ่า Knight of Swords นะคะ อืม สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญนะคะ อ่า มาดูซิว่าคนนี้เป็นใครนะ แล้วก็มีไพ่เก้าเหรียญนะคะ อืม เอ้ย เก้าถ้วย เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วย อ่า โอเค มาดูซิ คนคนนี้เป็นคนใหม่หรือคนเก่าของคุณนะ เดี๋ยวหงดูก่อนนะคะ อ่า คนคนนี้นะ ก็มองว่าน่าจะเป็นคนใหม่เหมือนกันนะคะ เออ พลังงานคนใหม่นะ คนใหม่นะ ที่มีฐานะนะคะ เป็นนักธุรกิจนะคะ เป็นคนที่ อ่า นักธุรกิจที่อาจจะทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะ เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะคะ การก่อสร้างเกี่ยวกับคอนโด สถาปนิกนะคะ งานศิลปะก็ได้นะคะ เนี่ย คุณเองอาจจะติดต่อเขาจากการที่ ต้องการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ สอบถามก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นระดับหัวหน้างานก็ได้นะคะ หรือเป็นเซลล์ก็ได้นะ คนคนนี้เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายได้หมดนะคะ แล้วก็ คุณจะติดต่อจากเขากับการงานนะ จะผ่านจากงานนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่า อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัด เป็นคนไม่ใช่คนท้องถิ่นนะ เป็นคนที่เดินทาง เป็นคนที่ย้ายถิ่นฐานมาจาก คนละที่กับคุณนะคะ มีหกดาบตรงนี้เนี่ย ความสัมพันธ์นะ มันจะเป็นไปแบบ ช้าๆนะคะ จะค่อยเป็นค่อยๆไปนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีฐานะนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็ คิดเหตุผลนะ บางครั้งก็อาจจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ บางครั้งก็อาจจะมีบ้างนะคะ ที่แบบวู่วามหรือมีความใจร้อนนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เขาจะ นิ่งๆนะคะ แต่ว่าหงมองว่าที่เขาใจร้อนเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าตื่นตัวขึ้นมาก็เพราะว่าเจอคุณเนี่ยแหละนะ เพราะปกติเขาเป็นคนที่แบบเป็นไพ่ธาตุธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรก็คือเป็นคนใช้แบบเหตุผลมีความหนักแน่นนะคะ ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรง่ายๆ ความคิดอะไร แต่ว่าพอเขามาเจอคุณเนี่ย อารมณ์มันเปลี่ยนนะ เนี่ยกลายเป็นคนแบบ เฮ้ย เอายังไงดีนะ ชอบจังเลยคนนี้อะไรเงี้ย มันมีไพ่ The World อะค่ะ มันมีไพ่ The World เข้ามา แล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็ลึกๆแล้วในใจเขาเนี่ย เขาเป็นคนจริงๆ แล้วเขาก็ เป็นคนชอบบันเทิงนะคะ เป็นคนจริงๆ แล้วก็ชอบแบบ ชอบกินชอบดื่มชอบสังสรรค์เพียงแต่ว่าในเรื่องของงานของเขาเนี่ย มันอาจจะต้องรักษาภาพพจน์หรือว่าต้อง ดูน่าเชื่อถือนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีพาลูกค้าพาอะไรไป entertain นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นคนที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เขาเป็นคนที่มีตัวเลือกมีคนเข้าหาเยอะเขาเหมือนกันนะคะ สำหรับคนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่ ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเหมือนเขาก็มีอดีตเหมือนกันนะ อาจจะรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความเจ็บปวดอะนะ อาจจะ แรกๆก็อาจจะไม่ค่อยเข้าหาคุณหรอกนะ เพราะว่าเขาก็กลัวนะ กลัวหน้าแตก กลัวความผิดหวังนะคะ เพราะตอนนี้เหมือนเขาก็ไปมุ่งในเรื่องงาน แต่เพราะว่าเจอคุณขึ้นมาเนี่ย ความมีเหตุผลของเขามันก็หายไปนะคะ กลายเป็นความรู้สึกดีๆ เก้าถ้วยกับ Knight of Swords ตรงนี้ แล้วก็มี The World เนี่ย หงมองว่าเขาแบบ เหมือนเขาเปลี่ยนไปทันทีอ่ะ คือความรู้สึกหรือว่าเวลาที่เขาเห็นคุณนะ กลับกลายเป็นว่า เฮ้ยแบบเหมือนมีใครมาเปลี่ยนชีวิตที่มันน่าเบื่อ หรือว่าอะไรที่มันต้องดำเนินไปทุกวันที่เขาต้องทำงานไปแบบ เพร้อมกับอดีตที่มันเคยมีอะไรเงี้ยแบบแย่ๆแต่ว่าคุณเนี่ยมาเปลี่ยนทัศนคติเขานะคะทำให้เขาเนี่ย เปลี่ยนได้จากหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนกันนะเก้าถ้วยกับ Knight of Swords นะทำให้เขาเนี่ยอยากจะเข้าหาคุณอย่างไวเลยนะคะเนี่ยถ้าคุณต้องไปติดต่อนะคะกับคนลักษณะนี้นะก็คือนะคะมีแนวโน้มนะที่เขาจะชอบคุณนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ หงมองว่าเขาเองอาจจะ เคย มีหย่าร้างก็ได้นะเออนะคะมันมีไพ่ Justice มีไพ่เก้า เก้าถ้วยเนี่ยเคยผ่านไอ้พวกกระบวนการทางกฎหมายอะไรมาแล้วด้วยมันก็เลยทำให้เขาสงบนิ่งมาสักพักแล้วแต่ว่าพอเขามาเจอ The World นะมาเจอสาวสวยมาเจอหนุ่มหล่อนะคะ ทันใดนั้นความคิดเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะคุณก็สังเกตดูนะคะเนี่ยนะเขาจะร่าเริงนะคะมีแผนอะไรคิดขึ้นมาชวนอยากจะชวนคุณทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดนะเพราะฉะนั้นก็นะคะคนลักษณะนี้นะคะคือทำงานที่เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะหรืออาจจะเกี่ยวกับทางกฎหมายก็ได้นะที่เกี่ยวกับทางที่ดินน่ะเป็นการทำสัญญาอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะเกี่ยวกับพวก บ้านช่องอะไรเงี้ยการก่อสร้างนะคะหรืออาจจะเป็นเจ้าของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกันนะเป็นคนมีฐานะนะคะเขาจะเข้ามาชอบคุณมาดูแล take care คุณนะคะ ลัคนาราศีที่หงเห็นในนี้ก็จะมีนะคะราศีตุล โอ้ยขอโทษนะคะ มีราศีตุลนะคะราศีตุลแล้วก็ เดี๋ยวนะขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ มีราศีตุลนะคะ ขออีกสองราศีแล้วกันเนาะ มีราศีตุลนะคะ แล้วก็ไพ่ Hierophant ราศีพฤษภนะคะมีตุลพฤษภนะแล้วก็มิถุนนะคะที่เกิดวันวันเสาร์เหมือนกันนะไพ่ The World นะคะ เดี๋ยวนะไพ่ The World ใช่ไหมใช่นะคะเป็นคนที่เด่นมากก็คือเกิดคนวันเสาร์นะราศีมิถุนราศีพฤษภแล้วก็ราศีตุลนะคะที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะนะโอเคนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะพลังงานของคนใหม่นะคะลองสังเกตดูซิว่าเราได้เจอคนแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะแต่อย่าไปซีเรียสนะคะนะนะสายเปย์ของคุณนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็นะคะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ